ตอนนี้เราก็มาถึงแมคโดนัลล์แล้วนะคะ ดีใจไหมเอิร์ธสงสารเอิร์ธว่าจะโดดแล้วเอิร์ธถามน้องออนหลายรอบว่าจะแบบอะไรอะท้อแล้วหรือยังตอนแรก เฮ้ยหาโต๊ะยาวๆ หาโต๊ะยาวได้ปะ เอาโต๊ะนี่ปะล่ะนั่งยาว นู่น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  ไอ้นี่แม่งก็นั่งสกางคนเดียวเลยอีดวกมองด้วยดูมอง เออแบ่งครึ่งครึ่ง ไป เนี่ยนั่งสองแถวอย่างเงี้ยเอ้ยนั่งหรือนั่ง เมนู1 ดอลอยู่ไหนวะดูที่นี่ไม่มีเมนูฉันกินสลัดเหมือนเดิมเพราะฉันคิดถึงสลัดนึกถึงสมัยยังเป็นพนักงานแมคโดนัลล์ แกเก็บของก่อนก็ได้นะ โอเค จะวางของก่อน bye bye กล้องให้แพ้วหน่อย bye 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 ดิ bye bye จ้าแล้วเดี๋ยวเจอกัน